สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Eight of Swords เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้าการแก้ไขกับปัญหา คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆปัญหาเข้ามาสักเพียงใดคุณจะเป็นคนที่ ฝ่าฟันต่ออุปสรรคและปัญหาไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นไพ่ของการที่เราอยากได้รับกับความเป็นความรู้สึกเดียวกัน หรือการกลับมาเคลียร์ใจของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว อาจจะเป็นการที่เราเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands การกลับมาอยู่ในแบบของเรา การกลับมาอยู่ในที่เดิม การกลับมาอยู่ในสิ่งเดิมๆที่เราคุ้นเคยที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เรากลับมาอยู่ใน safe zone ที่เป็นตัวตนของเรานะครับ มีพลังงานไพ่ Page of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่มอบใจให้เขาในวันนั้น เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอหัวใจของเราคืนมา คนที่ไม่เคยแคร์ คนที่ไม่เคยเห็นค่า ในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเองมากขึ้น การดูแล การเอาใจใส่ การที่เรากลับมาแคร์กับความรู้สึกของเราซะมากกว่า คนที่รัก คนที่หมดใจไปแล้ว ในวันหนึ่งที่เราเลือกที่จะปล่อย จะมีคนที่กลับมาขอโอกาสการขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับ เป็นมีพลังงานไพ่ใน Ten of Pentacles นะ Ten of Cups เป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่น ความเป็นครอบเป็นครัวคุณกับเขาเคยมีอนาคต เคยวางแบบแผน เคยเป็นอนาคตในเรื่องครอบครัวด้วยกัน เคยทำในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เติมเต็มในความอบอุ่น เติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่กำลังคิดถึงความอบอุ่นที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน หรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตการเป็นครอบเป็นครัวความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันการอยู่ร่วมกัน การให้การเอื้ออาทรการดูแลความห่วงใย การทำให้กับคนคนหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในแปดดาบ ความอึดอัด ความไม่สบายใจ ความการปกปิดกับความทุกข์ความผิดหวัง ความเศร้า ภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่ดูเข้มแข็ง คนที่ดูไม่มีอะไร แต่ความอึดอัดในตัวของเราเอง มันอาจจะมีความรู้สึกบาง ความรู้สึกที่เราเอายังเอาเขาออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้ ทำไมยังถึงยังเอาเขาออกจากความรู้สึกของเราไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ห่วงใย เป็นฝ่ายเราที่ผูกพัน เป็นฝ่ายเราที่ทำเต็มที่ เป็นฝ่ายเราที่มอบใจให้ใครแล้ว เรามอบให้เกินร้อย ให้เต็มร้อย ให้เต็มที่ทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Four of Swords นะ เป็นพลังงานไพ่ความนิ่ง หรือตอนนี้พลังงานของไพ่ความนิ่งในตัวของคุณเอง คุณอาจจะกลับมาอยู่ในมุมของเราหรือการกลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์คนคนหนึ่งที่กำลังร้อนใจ คนคนหนึ่งที่กำลังร้อนรนกำลังอยากกลับเข้ามาหรือมีคนที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ คุณเปลี่ยนไปคุณอาจจะคงไม่เหมือนเดิมแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ให้กับความรู้สึกต่างๆ จะมีคนที่กำลังเสียใจ จะมีคนที่กำลังเสียดายอยู่ในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ Ten of Pentacles เป็นพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวเงินเก็บเงินก้อนหรือในช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องการเงินของคุณ การที่มีเงินเก็บเงินก้อนหรือทรัพย์สินเงินทอง อยากมีบ้านมีรถหรือที่ดินหรือการที่เราขยับขยายในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Six of Cups หกถ้วยคนเก่าๆคนเดิมๆ คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม มันมีบางห้วงวันเวลาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงสิ่งเดิมๆที่มีคุณอยู่ หรือเขาอาจจะไปไปสถานที่เดิมๆที่เคยพาคุณไปด้วย กำลังคิดถึงคุณหนักมากในตอนนี้ในสิ่งที่เคยผิดพลาดไป มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วย ความเสียใจ ความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องจบไปในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจในวันนี้อยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของเราสองคนกลับมาเป็นดังเดิมกับความรู้สึกเดียวกัน กับความอบอุ่นกับความเติมเต็มกับความห่วงใย การที่เติมเต็มให้แก่กันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Page of Wands การติดต่อการสื่อสารการทักทาย การทักทายจากคนแดนไกลหรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังส่งข้อความมาหาคุณ เขาอยากให้คุณตอบข้อความเขาด้วย เขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณยังพร้อมให้อภัยกับคนที่เคยพลาดพลั้งผิดไปกับอดีตที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ Queen of Cups ใต้สำรับนะครับ เป็นพลังงานไพ่ความอบอุ่นความเติมเต็ม หัวใจที่คุณมอบให้ใครแล้ว คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบให้เต็มที่ให้ใจกับเขาไปในวันนั้น เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ขอหัวใจของเราคืนกลับมา หัวใจของคนที่ไม่เคยแคร์ในความรู้สึกของเราไม่เคยแคร์คนที่รักกันเขาแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารัก เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้นะครับอ่าขอดู ในในในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่อยากกลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์ ขอดูพลังงานไพ่ ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ มีไพ่ของ Six of Cups Six of Wands นะ เป็นพลังงานแห่งการที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีความประสบความสำเร็จหรือการวางแบบแผนเขาอยากมีคุณในแบบแผนเขาอยากมีคุณในทุกสตอรี่เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราวและเราได้เดินเคียงข้างเราได้เดินเคียงคู่เราได้เดินก้าวเดินผ่านเรื่องราวต่างๆที่มีคุณกับเขาที่รู้กันอยู่สองคนนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังมีคนที่อยากกลับมามีความฝันมีคนที่อยากกลับมามีความหวังหรือเขากำลังฝันถึงคุณเขาคิดถึงคุณมากเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝันถึงคุณอยากให้ความฝันที่เขาตื่นขึ้นมาแล้วมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมทางกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความเสียใจความเจ็บปวดในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดในวันที่พลัดพรากแห่งความรัก ในวันที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไรในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่ต่างกันโดยระยะทางหรือในวันที่ห่างไกลกัน ทำให้คนคนหนึ่งเห็นในความเป็นจริงว่าใครคือคนที่เขาแคร์อยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นการที่ในวันที่เคยหมดรักในวันที่เคยหมดใจกลับมาตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกของเขาเป็นฝ่ายเตือนเขาหรือการที่เรายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดที่คุณกับเขายังสื่อสารในความรู้สึกกันได้อยู่นะมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำมั่นคำสัญญามีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยให้คำมั่นคำสัญญาที่เขาผิดสัญญากับคุณไปเขาอยากกลับมาแก้ไขคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอธิษฐาน ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่เขาทำผิดไปนะมีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจชีวิตคู่อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจทางเรื่องอารมณ์หรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันบ้างแต่การที่เรารักกันเราผูกพันกันการยอมลงให้กันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักเขาอยากกลับมามองตากับคนที่รู้ใจเขาอยากกลับมามองตากับคนที่คุ้นเคยหรือในตอนนี้เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาทำให้ความรู้สึกของคุณเหมือนเดิมนะมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาหรือการหงุดหงิดว้าวุ่นในตอนนี้กลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆในตอนนี้เขาดูแล้วว่าใครคือคุณค่าแห่งความรักและความผูกพันเดวิลเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงมีพลังงานไพ่การที่แอบหึงหวงในตอนนี้มีคนที่หวงคุณมากมีคนที่แอบหึงคุณอยู่หรือการกลับมาคราวเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คลั่งรักคุณไม่ยอมจากคุณไปไหนเขาจะเฝ้ามองคุณเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะทำทุกสิ่งสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบครัว คุณกับเขายังเป็นครอบครัวกันอยู่นะ เป็นไพ่แห่งการที่ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา หรือเป็นฝ่ายเขาที่พยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรักความผูกพันยิ่งทวีคูณ ความรักความผูกพันยิ่งเพิ่มพูนในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความเข้มแข็งความอดทน ทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทน ทุกคนมีขีดจำกัดที่ผ่านมาของเราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อดทนกับเขามามากพอ แต่ตอนนี้การกระทำของคนคนหนึ่งจะกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่การพบเจอกับคนที่มาปรากฏต่อหน้าคุณ การที่เขามาพูดคุยกับคุณ ความรู้สึกของคุณ การตัดสินใจของคุณทุกเส้นทางเดิน คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจและเลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองนะห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวเขากลับไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาแคร์ในวันที่เราเดินตามเขาอีกก้าวหนึ่งและเราหยุดเดิน วันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังหันมาแล้วไม่พบเจอกับคนที่เคยห่วงใยพบเจอกับคนที่เคยผูกมัดเคยผูกพันนะครับ เป็นพลังงานไพ่การร้อนรนความร้อนใจ เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึกหรือในความคิดของเขา เขากลับมาเห็นในความรอยยิ้ม หรือเขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มความอบอุ่นที่คุณกับเขาเคยมีแสงแห่งความรู้สึกเดียวกัน ความอบอุ่นที่ได้พูดคุย ความอบอุ่นและความเข้าใจที่มีคุณและเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords สามดาบ ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจมีคนที่กำลังเจ็บปวด เขาอยากกลับมาขอโทษคำพูดคำจา ในวันนั้นที่ทิ่มแทงใจ ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดเอง ทุกข์เอง เสียใจเอง ผิดหวังเอง หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ เขาอยากขอโทษในวันนั้นที่เขาทำผิดไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่หกเหรียญ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน การช่วยเหลือการดูแล ความเอาใจใส่นะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญ คือคนที่กำลังพยายามทำทุกสิ่งทุกๆอย่างให้เท่าเทียมกับคุณ หรือการที่อยู่ด้วยกันแล้ว ใช้ความรักความผูกพันความห่วงใย การที่แคร์กับความรู้สึก หรือการที่ support ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกัน ความดูแลและความห่วงใยของคนคนหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ ห้าไม้เท้านะ ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือเขากำลังแก้ไข กับปัญหาที่เอาคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือปัญหาตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงวันที่คุณปกป้องเขาวันที่เราเคยแก้ไข ปัญหาไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกๆอย่างในเรื่องชีวิตของเราหรือในเรื่องครอบครัวของเรานะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาทำเพื่อคุณบ้างนะครับ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไป อยากเดินหน้า อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มี The Tower นะ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ เขาก็รู้นะว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาทำให้ทุกสิ่งทุกๆอย่างจบลงไปคุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นเขาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาจะทำเพื่อคุณบ้างนะมีพลังงานไพ่ Page of Cups นะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แม้ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่าโอกาสที่คุณจะมอบให้เขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยเหลือเกินนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบหรือคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่รักกันเนี่ยเขาจะปกป้องเขาจะไม่ให้ใครมา ทำร้ายกับคนที่เขารักหรือเขาจะไม่ทำร้ายกับคนที่เขารักในเรื่องคำพูดคำจาหรือการที่เขารู้ความคิดรู้ความรู้สึกรู้จิตใจของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันเขาอยากกลับมามีความผูกพันเขาอยากกลับมามีความผูกมัดที่ได้อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun นะ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย Queen of Cup ราชินีถือถ้วยนะคุณคุณกับเขายังมีความรักและความห่วงใยการดูแลการเอาใจใส่การทำเพื่อกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังตามตื้อตามง้อขอโอกาสการที่ให้คุณค่าการอยู่ร่วมกันการดูแลกันการห่วงใยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่อธิษฐานพบเจอคู่สัญญาพบเจอคนที่เกื้อกูล Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คนเก่าเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจอยากกลับมาขอโทษนะขอโทษกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ววันเวลาที่ผ่านไปเขาอยากให้ลืมวันเวลาที่ผ่านไปยันได้หรือเปล่า เขาจะทำวันเวลาปัจจุบันให้ดีที่สุดให้สมดังที่โอกาสที่คุณให้มอบให้เขา สมกับโอกาสที่คุณให้กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands นะการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขกับสิ่งที่ผิดทุกคนผิดได้ทุกคนพังได้ทุกคนเผลอได้แต่อย่าเผลอบ่อยนะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนในความรู้สึกของเขานะมีพลังงานไพ่ในสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคือการที่คนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุ่มเทและมีความรับผิดชอบในเรื่องการงานหรือการทุ่มเทแบกภาระในตอนนี้ของเขาอยู่หรือการที่เขากลับเข้ามาเนี่ยเขาอยากทำทุกสิ่งทุกๆอย่างเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เป้าหมายเดียวคือคุณในตอนนี้สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน หรือการที่เราไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีคนที่กลับมายอมพ่ายแพ้กับคนคนหนึ่งที่มอบใจให้กับเขาในวันนั้น เขาอยากได้รับหัวใจและหัวใจดวงที่เคยผูกพัน ดวงที่เคยผูกจิต ดวงที่เคยผูกมัด ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบ สิบดาบนะ สิบดาบคือความเจ็บปวด ในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดในวันที่ห่างไกล หรือในวันที่คุณจบไป หรือในวันที่เราขาดกัน มีคนที่ทุกข์ทน มีคนที่ทรมาน มีคนที่สำนึกในสิ่งที่เขาทำแล้วนะ มีพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบ หรือการหลับตาลง หรือการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆ ที่มีคุณในวันนั้นนะ การเฝ้ารอ การรอคอย การเฝ้ามอง เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เฝ้ามองเวลา เฝ้ามองโอกาส เฝ้ามองจังหวะ โอกาสที่มันอาจจะเป็นฝ่าย เขาคิดนะว่าโอกาสที่มันความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา หรือโอกาสที่ผ่านเข้ามา เขาจะไขว่คว้าโอกาสที่ทำให้ดีที่สุดในวันที่เราได้กลับมาเป็นครอบครัว ในวันที่เรากลับมาดีกัน หรือในวันที่เรากลับมาปรับความเข้าใจและพูดคุยในเรื่องความรักเหมือนกันนะ มีพลังงานไพ่เดท คุณคือแสงสว่างที่คอยนำทางและความรู้สึกใหม่ของเขา ในวันนี้เขารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกมันจบลงเป็นเช่นไรนะ เขาอยากพากกับคุณด้วยความผูกพัน เขาอยากพากกับคุณด้วยความรัก ในสัจธรรมของชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความผิดหวังความพลัดพรากนะครับ เป็นพระแห่งการที่มีคนที่รู้แล้วว่าความรู้สึกที่มันช่างอ้างว้างและความโดดเดี่ยว ในวันที่ไม่เหลือใคร ในวันที่ไม่มีใครหันไปทางไหน ไม่มีคนที่เข้าใจ ไม่มีคนที่แคร์เขา ไม่มีคนที่แคร์กับความคิด ไม่มีคนที่แคร์กับความรู้สึก ไม่มีคนที่เคยผูกพัน และห่วงใยนะ โอกาสที่เขาจะตามหาความรู้สึกในตัวสิ่งที่มีค่าในตอนนี้ของเขาก็คือความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมอบให้เขา ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามตามงอนง้อ อ้อนวอนวิงวอนขอร้อง แม้ว่าอุปสรรคหรือกับปัญหาสักเท่าไหร่เขาอยากได้รับความรู้สึกและหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้านะ เจ็ดไม้เท้าคือการที่การบล็อกกันไปหรือการปิดกั้นกันไป หรือการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามาแล้วเป็นฝ่ายเขาที่กำลังปกป้องคนที่เขารักคนที่เขาแคร์คนที่เขาผูกพันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands เป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้อาจจะมีคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือการห่างกันไป ในวันที่ห่างมีคนที่เดินหน้าก่อน มีคนที่ทักทายก่อน มีคนที่ take action ก่อน ในตอนนี้เขาจะทำทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะได้รับหัวใจหรือความรู้สึกหรือความรักจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการหงุดหงิดความว้าวุ่น ความกังวลใจนะ การ move on วันเวลาการเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น วันเวลา ผ่านไปสักเพียงใดหรือวันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด เขายังลืมคุณไม่ได้นะ ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไป ในสิ่งที่เขาเคยทำให้ความรู้สึกของคุณต้องพังไป ในวันที่เขาเหมือนตัวคนเดียวหรือเขาไม่เหลือใคร ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่คิดถึง The Emperor คนที่ดูแลคนที่ห่วงใย แต่ตอนนี้การกลับเข้ามาขอโอกาสหรือการง้อของคนคนหนึ่งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจ และถามกับความรู้สึกของเราว่าเรายังรักหรือเรายังแคร์หรือเรายังพร้อมให้อภัยกับคนที่ เคยทำให้เราเจ็บให้เราเสียใจในวันนั้นกลับเข้ามา ใช้ความรู้สึกเดียวกัน หรือการที่อยู่ร่วมกันหรือช่วยเหลือเกื้อกูล ในความรักในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่านะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ